โอเคนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลย อันนี้ก็ต่อไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ใช้ก็คือเอา ยู เอส บี ต่อโทรศัพท์ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนวิธีให้มันขึ้นอย่างนี้ตอนหลังไปเอาไฟล์ก่อน ก็คือนี่ นี่ครับ scrcpy แล้วก็เว็บที่ผมถ่ายรูปให้ดูก็คือเว็บนี้ ไฟล์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง release กดเข้าไป ใช้ Windows หกสิบสี่ ครับ ก็คือตัวนี้ โป๊ะ เสร็จละ ก็จะได้มาเป็นหน้านี้ อันนี้ผมใช้ตัวเก่าอยู่ ก็หลังจากที่ไอ้นี่นะครับ ก็ลองก็เสียบโทรศัพท์เนาะ เดี๋ยวผมทำให้ดูต่อแต่อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน ก็คือ scrcpy เปิดปุ๊บ เสร็จมันจะขึ้นนี่อย่างนี้ โอเค แล้วผมจะมาสอนวิธีเปิดไอ้นี่นะ ก็ที่ต้องเปิดแล้วคือตัวนี้แหละ ก็คือมันแล้วแต่โทรศัพท์นะครับ แต่ว่าก็จะเริ่มจากการที่เข้า setting ลองไป search ดูได้ครับ มันจะเรียกว่า developer setting ก็คือ about phone อันนี้ของ Xiaomi ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเข้ามา setting detail spec แล้วก็ spam ตรงนี้จนมันจะมันจะขึ้นตรงนี้ เนี่ย อันนี้เป็น developer เราก็จะได้ setting นี้มา ก็คือ developer setting เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงไป จนเจอตัวนี้ครับผม เปิดตัวนี้กับตัวนี้ถ้าจะใช้ wireless ซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้คือตอนนี้ต่อสายอยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะใช้เป็น wireless นะ เปิดปุ๊บ เสร็จ ผมถอดสายนะครับ ทีนี้จะมาโชว์ command ซึ่งมันไม่เยอะหรอก ก็ใช้ผมใช้อยู่แค่นิดเดียว ส่วนใหญ่หลักๆก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับ นี่ อันนี้ลอกลอกไปได้เลย เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ ก็คือ อ่า มันจะมีตรงนี้เนาะ เราก็เปิดคอนโซลออกมา เพราะว่าถ้าไม่ใช่คอนโซลมันจะพิมพ์ไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่คอนโซล terminal จะ open the terminal here นี่ครับ มันจะขึ้นออกมาอย่างนี้ เราจะสามารถใส่โค้ดได้ ตัวนี้มันจะรันอัตโนมัติ แต่ตัวนี้จะใส่โค้ดได้ ก็เอาอันนี้ ใส่ลงไป โบะ มันจะมีปัญหาครับ เพราะว่า เอ่อ wireless ใช่ไหม มันจะต้องเสียบครั้งแรกก่อน อันนี้ผมเสียบใหม่อีกรอบแล้ว อ่ะ เด้งละ หลังจากนั้นรันอีกรอบ มันจะ มันจะเชื่อม Wi-Fi ตัว ซี พี ไอ พี พวกนี้ เสร็จ หลังจากนั้นถอดสายออกได้เลยครับ เนี่ย ติดละ แล้วครั้งต่อไปถ้ามันไม่บั๊กใส่ ถ้ามันบั๊กใส่ก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยครับ ถ้ามันไม่บั๊กใส่เราก็สามารถก๊อปเข้ามาลง อันนี้ไม่ต้องเสียบสายนะครับ ใช้ Wi-Fi บ้านเราก็เปิด setting เอาไว้ ก็ขึ้นอย่างนี้เลย แล้วที่บอกให้ใช้ bitrate ยี่สิบ ล้านก็คือตัวนี้ จอนี้ใช่ไหม เราก็เปิดอย่างนี้ เปิดเกมเลย โบะ อย่างนี้ แล้วก็สามารถเอาไปใส่กับ โอ บี เอส หรือ Streamlabs ได้ก็คือ นี่เนาะ อันหน้าจอนี้ค้างไว้ก่อน อันนี้ โอ บี เอส นี่เลย แล้วก็ใช้เป็น Windows Capture ไอ้ไอ้นี่น่าจะมีเหมือนกันของ Streamlabs ก็คือ Windows Capture มาอย่างนี้เลย แล้วมันจะมีจริงๆมันจะมีเสียงด้วยนะครับ ก็สามารถไปตั้งได้ นี่แล้วก็ Windows Capture อย่างนี้เลย ก็ค่อนข้างจะเร็วไปเนี่ยค่อนข้างจะ real time ครับ delay ไม่มีเลย นี่ก็ ผมรู้สึกไม่ได้ว่ามี delay อ่ะ ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ยี่สิบล้านนะครับ แล้วก็เรื่องของ latency ด้วย แต่ถ้าสมมติแบบ เรียกว่าไง เน็ตไม่ค่อยดีก็ใช้ต่อสายแทนก็ได้นะครับ ก็ลบ ถ้าสมมติไม่ใช้ Wi-Fi ครับ เพราะว่าแบบ Wi-Fi ไม่ดีเลยก็ตามใช้สายก็คือจะลบตัวนี้ทิ้ง โบะ ก๊อปเหมือนเดิม ก็เสียบสายนะครับ เนี่ยคือละ แล้วก็โปะลงไปเลย เรียบร้อย นี่ครับผม ก็จะได้เป็นไฟล์ที่เสียบ ยู เอส บี ซึ่ง latency เสียบสายอะเนาะ มันก็จะไม่มีอยู่แล้ว น้อยมาก สแปมได้เลย เย่ ก็ขั้นตอนเดิมก็เหมือนเดิมครับ ยัดใส่ โอ บี เอส เลย หรือยัดใส่อะไรก็ตามที่คุณดูอยู่ ค่อนข้างเสถียรเลยครับ ผมใช้ไม่ค่อยหลุด ไม่ค่อย ไม่เคยหลุดเลยมั้ง อืม ครับผม โอเคก็ เดี๋ยวผม setup อีกรอบ ผมลืม มีเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือน ก็คือเหมือนเดิม แปะแปะแปะ เสร็จ เรียบร้อย มีเสียงใช่ไหม เดี๋ยวผมจะสอนทีหลัง อีกแป๊บหนึ่งเนี่ย ก็คือผมอยากจะบอกก็คือตอนที่ stream ก็คือต้องเปิดไว้เป็น full screen เพราะเวลาเอา โอ บี เอส จับ เวลา โอ บี เอส จับหรือ Streamlabs จับ มันจะได้ภาพชัดแบบนี้ ถ้าสมมุติ อ่า ถ้าสมมุติใช่ไหม ใช้เป็น ถ้าสมมุติคุณไปย่อไอ้จอเนี้ย ไอ้จอที่มัน capture มา คือมันจะเป็นอย่างนี้ โบ เอ่อ โบ แล้วเวลาคุณซูมออกมาอย่างนี้ ภาพมันจะแตก เห็นไหม อ่านไม่ออกเลย ก็คือตอนใช้ก็คือให้ปล่อยภาพเต็มไว้นะครับ ถ้าสมมุติซูมก็จำไว้ด้วยว่าต้องซูมเต็ม เพราะไม่งั้นมันจะแตกเหมือนเมื่อกี้เนาะ ก็นี่แหละ จะเปิดไว้หน้าอื่นก็ได้ หรือจะเปิดไว้ดูก็ได้ คลิกได้ด้วย ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องเสียงใช่ไหมนะครับ ก็ถ้าผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้ Streamlabs มีไหม ก็คือเราใช้ Windows Capture ใช่ไหมจับภาพ แล้วผมอ่ะมี Mixer ใช่ไหมเมื่อกี้อธิบายไปแล้ว คือผมเอาเรา Mixer เข้ามาตรงนี้ ก็คือ Desktop Audio แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติไม่มี Mixer ใช่ไหม ก็ต้องใช้ตัวนี้ก็คือ Application Audio Capture แล้วมันก็จะเนี่ย ตัวเดียวกัน ก็คือจับเสียงจากที่เดียว ก็คือเกมที่คุณเปิดอยู่นั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมเบาเสียงให้ดูนะ อะไรประมาณนี้ ก็จะได้เสียงเกมด้วย นั่นแหละ